สวัสดีครับ วันนี้ Renzu Gadget จะมารีวิวลำโพงพกพาไร้สาย ตัวเทพรุ่นใหญ่ไฟสวย ตัวตึงของทางร้าน ยี่ห้อ HiFuture รุ่น GRAVITY จะเป็นยังไง เดือดดาลกว่ารุ่นน้องแค่ไหน ไปดูกันครับ สำหรับเจ้า GRAVITY ตัวนี้นะครับ คือลำโพงไร้สาย รุ่นเสียงโหดที่ Renzu Gadget ภูมิใจนำเสนอ มาในราคาค่าตัว สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลำโพงมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีครับ คือสีน้ำเงินแล้วก็สีดำ ตัวลำโพงทำจากวัสดุพลาสติกคุณภาพสูง ที่เรียกว่า Power Coated Silicone มาพร้อมกับพื้นผิวแบบลายถัก งานประกอบ Fitting พรีเมียมมากครับ แข็งแรงทนทาน จับถนัดมือ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมครับ อีกทั้งยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด กันน้ำได้สบายๆหายห่วงเลยครับ และที่พิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับ คือมีไฟ แอล อี ดี อาร์ จี บี เป็นวงกลมด้านข้างทั้งสองข้าง ล้อมรอบแผ่นวูฟเฟอร์และแผ่น tweeter เพิ่มจังหวะและความสวยงามอีกด้วยครับ ในส่วนการเชื่อมต่อนะครับ เจ้า GRAVITY ตัวนี้มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ทำให้การเชื่อมต่อไม่สะดุด และลื่นไหลไปพร้อมกับเสียงเพลงได้เลยครับ และยังสามารถเชื่อมต่อพร้อมกัน สอง ตัว ผ่านระบบ ที ดับเบิลยู เอส Mode เพื่อเสียงแบบสเตอริโอแยกซ้ายขวาอีกด้วยครับ ในส่วนการควบคุมนั้นนะครับ สามารถทำได้ผ่านแผงควบคุมด้านหน้าลำโพง ไล่จากซ้ายมาขวา คือปุ่ม ที ดับเบิลยู เอส ที่เป็นสัญลักษณ์ Infinity หรือเลข แปด นอน ใช้สำหรับเปิดปิดการเชื่อมต่อบลูทูธ ใช้สำหรับเชื่อมต่อ สอง ตัวแบบสเตอริโอ และยังสามารถเอาไว้ปรับโหมด Boost Bass ได้อีกด้วย ต่อมาเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงและปุ่มเล่นเพลง ปุ่มสุดท้ายคือปุ่มเปิดปิดลำโพงนะครับ แบตเตอรี่ของเจ้าตัวนี้นะครับ ทาง HiFuture ระบุไว้ว่าสามารถใช้ได้สูงสุดถึง แปด ชั่วโมง แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระดับความดังที่ใช้ และเพลงที่ใช้นะครับ ทีมงาน Renzu ได้ทำการทดสอบจริง เล่นเพลงไปเรื่อย ระดับความดังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็ไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนการชาร์จมาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C ที่เป็น Fast Charge สิบ วัตต์อีกด้วยครับ มาดูที่สเปคเสียงกันบ้างครับ ลำโพงตัวนี้มากับกำลังขับรวม สี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งประกอบไปด้วยวูฟเฟอร์ สามสิบ วัตต์ และ tweeter สิบห้า วัตต์ และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันปรับ อี คิว Boost Bass ในตัว บอกเลยว่าเสียงสุดครับตัวนี้ เสียงจริงจะเป็นยังไงไปลองฟังกันเลยครับ
I hope I run into you one day. Yeah, it might be on the street. You don't have to be afraid of me, baby. Yeah, you said you'd never leave me, baby. I believe that you were Yeah. Came home early from work one day.
หลังจากที่ได้ฟังก็ต้องบอกนะครับว่าเจ้า GRAVITY ตัวนี้ทำเสียงเบสออกมาได้แน่นและละเอียด ละมุนมากครับ ไม่ลอย แต่เมื่อยามต้องใช้ก็จัดให้เต็มกำลังขับ ไม่ขาดแน่นอน หลังจากปรับ อี คิว Boost Bass ก็จะสังเกตได้นะครับ ว่ามวลของเบสจะเพิ่มอย่างชัดเจน ตามแบบฉบับของ HiFuture ถือว่าทำเบสออกมาได้ดีมากๆครับ ส่วนย่านเสียงกลาง balance ออกมาได้ดีครับ รับกับเสียงแหลมและเสียงต่ำได้พอดีไม่บาดหูเลยครับ และที่พิเศษนะครับ คือเมื่อนำเจ้า GRAVITY มาเชื่อมต่อกัน สอง ตัว จะยิ่งเพิ่มมิติและพลังเสียงได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นสุดๆ ถือว่าใครอยากได้จบ จัด สอง ตัวไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โดยรวมนะครับ เจ้า GRAVITY ตัวนี้ถือว่าทำเบสออกมาได้โดดเด่นมาก แต่ก็ไม่ทิ้งความสำคัญของย่านเสียงอื่นนะครับ เหมาะกับเสียงเพลงทุกแนว ไม่ได้เน้นเฉพาะไปทางใดทางหนึ่งจนเกินไปครับ ถามว่าลำโพงตัวนี้เหมาะกับใคร แอดก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับทุกคนเลยครับ เล่นเพลงทุกแนว แถมยังพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายดาย และยังกันน้ำได้อีกด้วยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจลำโพง GRAVITY ตัวนี้ ตอนนี้ทาง Renzu Gadget จัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษ จากราคาเต็ม ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจพิมพ์สนใจหรือทัก inbox เข้ามาได้เลย แอดมินพร้อมดูแลครับ นอกจากนี้นะครับ ทาง Renzu Gadget ยังมีช่องทางจำหน่าย Shopee Line แอด และ TikTok Shop ให้เลือกช็อปอีกด้วย สำหรับวันนี้ แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ